สวัสดีครับ Taishi Hasegawa นะครับ โอเค โอเค ซื้อไปแล้วครับวันที่สิบ โอเค หนึ่ง สอง สาม อ่า โอเค กำไรขาดทุน ขาดทุนเยอะเหมือนเดิมนะครับ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ กับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าสมมติเป็นลัมซัม ห่างกัน แปดกว่าเปอร์เซ็นต์ แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ห่างเยอะขึ้น ราคาเฉลี่ยที่ได้ก็ต่ำลงเรื่อยๆ โอเค ก็ดี โอเค ก็วันนี้วันศุกร์นะครับ ไม่มีอะไรมาก ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่ได้ DCA ไป พรุ่งนี้เสาร์อาทิตย์ก็ไม่มีอะไรอีกทีจนถึง วันจันทร์นะครับ โอเค เดี๋ยวเจอกันวันจันทร์ สวัสดีครับ